นี่ก็จะเป็นอะไหล่ที่ติดมากับรถนะครับผมทุกท่านต้องมีไว้นะครับอย่านำออกจากรถนะครับผมนี่นะครับ
ไม่ถ่าย
เอาเปลี่ยนล้อฉุกเฉินนะครับผม เครื่องมือก็ไม่เยอะนะครับผม
มีเย็กหนึ่งตัวนะฮะ เอาเอานะครับเย็กแล้ว
นี่แยะนะครับผม พยายามอย่าให้โดนตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวจะโดนสีรถเราถลอกนะครับ
จะต้องเสียตังค์เพิ่มนะ
นี่ครับ ล้อลอยแล้วครับผมตอนนี้ก็สามารถยกล้อออกได้แล้วครับผมแค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับผม
ง่ายมากเลยนะคะ
ง่ายมากครับผมนี่นะครับผมล้อลอยแล้วนะครับผมเรามือ สำรวจแบบนี้นะครับผมแปลว่าเราสามารถถอดล้อได้แล้วนะครับเราก็เปลี่ยนล้อใหม่ได้แล้วนะครับผมแค่นี้นะครับผม นี่นะครับผมวิธีใช้นะครับผมก็มีตัวนี้นะครับ ให้สอดเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับผมสวมแล้วก็หมุนแล้วครับผมนี่ครับง่ายๆครับ โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าไงนะครับเราไปใส่ล้อใหม่ด้วยกันเลยนะครับ
ยกปูนะ เข้าที่
นี่นะครับ
เป็น
บ๊อบออกหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ออกแล้ว
ครับผมน้องเขาก็ได้ ดันออกหมดแล้วนะครับผมทุกน็อตแล้วนะครับ
คลายไว้คลายไว้
นี่ก็จะเป็นแบบ อ่า วิธีง่ายๆนะครับผมแบบบ้านๆนะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับผม สำหรับคนที่ มือใหม่นะครับผม
ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ
ผู้หญิงก็ทำได้นะครับผมทำง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ แล้วก็หมุนน็อตออกนะครับผม เวลาที่เราฉุกเฉินนะครับผมเดินทางไกลๆนะครับผม ล้อรถรั่วหรือว่ายางแตกยางรั่วนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวมันจะเห็นข้างๆ ล้อที่ถอดมาแล้วไม่ใช้ก็เอาไปทิ้งเลยนะครับ
<laughs> นี่นะครับ เวลาเราหมุนน็อตนะครับผมก็มีเคล็ดลับนะครับผม หมุนตัวนี้นะครับผมแล้วก็หมุนตัวนี้แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ <coughs> นี่ครับผมวิธีถอดล้อนะครับผม โอเค เราจะทำการเปลี่ยนล้อกันนะครับ
เป็นตุบเลยนะครับ
โอเคนี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นล้อสำรองนะครับผมหรือว่าล้ออะไหล่ ที่ติดมากับรถนะครับ
พี่ใส่ผิด
นะครับ
ผิดด้าน
ผิดด้านนะครับผม จุกลมต้องอยู่ด้านนอกนะครับผมนี่ก็จะเป็นล้ออะไหล่นะครับผมที่มากับรถนะครับ เล็งรูน็อตให้ตรงนะครับผม แล้วก็ใส่นะครับผมให้หัวจุกอยู่ ให้หัวจุกอยู่ด้านล่างนะครับผมให้มันตรงแกนของมันนะครับผมนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าไงนะครับเรามาใส่น็อตด้วยกันเลยนะครับ โหรู้สึกว่า น็อตของเรานะครับผมจะโดนดินทรายนะครับ
อืมออกเล่นไหม
ใส่
เดี๋ยวมันไม่ balance หรอก
อืมเออเดี๋ยวมันไม่ไม่แล้วใส่นี่ก่อน
มันค่อย
โอเค
เป็นรถกูนี่น่าสงสารเนาะ
นี่นะครับผมแล้วก็ ใส่น็อตให้ถูกวิธีนะครับผม ใส่ทางซ้ายก่อนแล้วก็ทางขวานะครับแล้วก็ใส่ข้างบนแล้วก็ใส่ด้านล่างนะครับ
อยู่ข้างใน
คล้ายๆเม็ดทรายจะเยอะนะ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นวิธี
อันนี้
เปลี่ยนล้อรถแบบฉุก
ไขให้พอแน่นมือนะครับแล้วก็ค่อยมาขันแน่นอีกทีนึงตอนลงล้อแล้ว
อืม อืมนี่นะครับผม โอเคครับ จากนั้นนะครับผมวิธีหมุนน็อตนะครับผม หมุนด้านบนก่อนนะครับผมแล้วก็ หมุนด้านล่างนะครับ แล้วก็หมุนทางซ้ายนะครับผม แล้วก็มาทางขวานะครับผม หมุนให้ถูกวิธีนะครับผม อย่าหมุนไล่มาแบบนี้นะครับการหมุนไล่มาแบบนี้ทำให้ล้อเราไม่ balance กันนะครับผมทำให้ เอ่อมันจะกินเอ่อไปข้างหนึ่งนะครับผมทำให้ล้อมันไม่เอ่อสมดุลนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนล้อเสร็จนะครับ เราก็จะทำการ ปรับล้อให้ ลงติดกับพื้นนะครับผม นี่ครับผมก็ ปรับไม่ยากนะครับนี่นะครับผมง่ายๆนะครับ เราก็ปรับแม่แรงลงนะครับผมนี่นะครับผมตอนปรับลงก็จะหมุนง่ายๆนะครับผมหมุนไม่ยากนะครับหลังจากนั้นเราก็ ปกตินะครับผม นี่ก็จะเป็นอะไหล่ที่ติดมากับรถนะครับผมทุกท่านต้องมีไว้นะครับอย่านำออกจากรถนะครับผมนี่นะครับ ย้ำนะครับผมนี่คือการย้ำ
ดูไว้
ดูเป็นละทีนี้เป็นละ
อืมต่อไปให้พอใจมันก็ยกล้อ
ไม่เคยทำ ไม่เมื่อกี้ก็โทรหาพี่วุฒิมันก็โทรอยู่มันก็จะสอน
แค่นี้นะครับผมเราก็สามารถนำรถเข้าอู่ได้นะครับผมนี่ก็คือการเปลี่ยนยางอะไหล่เฉพาะหน้านะครับผมเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุหรือว่ายางรถรั่วในระหว่างที่เราเดินทางอยู่นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับวิธีเปลี่ยนล้อรถแบบฉุกเฉินนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ